แต่ท่านอาจจะเคยเจอประสบการณ์ ถืออดทนอยู่
ค่ะ
ก็ลงต่อไปเรื่อยๆ
<laughs>
พอคัดเสร็จเรียบร้อย มันก็เด้งใส่อีก
อืม ค่ะพูดถึงเรื่องของความอดทนนะคะก็คือเหมือนกับประมาณว่าตอนหุ้นตกเนี่ยคนอื่นเขาก็จะตกใจขาย
อืม
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่อย่างเราได้ไหมคะเป็น VI อย่างนี้
อ่ะ เราก็ได้
อ่า
นักลงทุนสายพื้นฐานหรือแนว VI ต่างๆโอเค
ค่ะก็คืออย่างถ้าสมมติเราเป็น VI อย่างเงี้ยค่ะทั้งจำยอมแล้วก็จำเป็น
ส่วนใหญ่จำเป็น
ทุก ค่ะ <laughs> ค่ะก็คือVI
โอเค
เป็นอยู่แล้วก็ได้ทีนี้เหมือนแบบพอหุ้นตกเนี่ยเราก็เหมือนแบบเอ้ยเราอ่ะไม่ได้ถืออะไรเราก็อดทนรอของเราต่อไปเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคืออย่างเราเป็น VI เขาก็ต้องเหมือนไม่ตื่นตระหนกใช่ไหมคะแต่กลายเป็นแบบบางทีเรากลายเป็นอยู่ดอยหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าในการซื้อหุ้นเนี่ยเราก็หวังก่อนว่าเราอยากได้กำไรจากการลงทุนหุ้นถูกต้องป่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็กำไรก็คือส่วนต่างราคาด้วยคือซื้อถูกแล้วก็ไปขายแพงแต่เราลงทุนในแง่ของพื้นฐานก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าไอ้สิ่งเราซื้อเนี่ยมันคุ้มค่ากับการซื้อไหม
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเพราะว่าตลาดมันไม่เอื้ออำนวย ถูกต้องไหมซื้อเสร็จก็ลงเลย
เราก็ อืม
เหมือนรู้เราซื้อแล้วพอซื้อเสร็จเราลงเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราอะไขว้เขวนิดนึงนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องอดทน
อืม
ว่าเราจะเอาไงดีจะถือต่อหรือจะคัดดี
ค่ะ
นะก็แต่ท่านอาจจะเคยเจอประสบการณ์ ถืออดทนอยู่
ค่ะ
ก็ลงต่อไปเรื่อยๆพอคัดเสร็จเรียบร้อย
<laughs>
มันก็เด้งใส่อีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่นักลงทุนต้องเจอกันอยู่แล้วเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติแต่คราวนี้เราก็ต้องมาบริหารจิตใจแล้วก็
ค่ะ
รับกับมันให้ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามีอะไรบ้าง
อืม แล้วอย่างสมมุติว่าอยู่ๆมันก็ดอยอย่างเงี้ยแล้วเราหรือแบบถ้าเราไม่ดอยคือเหมือนเราซื้อเข้าไปปุ๊บราคาไม่ไปไหนเลย ก็คืออยู่แค่ช่วงเนี้ยอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าความอดทนในการลงทุนอย่างหนึ่งไหมคะหรือจริงๆมันเป็นแค่การลงทุนของ
ถูก
VI ปกติ
เป็นเรื่องที่เราต้องอดทนและต้องยอมรับได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราซื้อหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ อืม
บางครั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือมูลค่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันเกิดจากอนาคตข้างหน้าเช่นสมมติมีโปรเจกต์ข้างหน้าหรือกำไรที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่สะท้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีนักลงทุนที่บางกลุ่มหรือบางคนที่เห็นค่าก็เข้าไปซื้อก่อนรอ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เห็น
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนนี้ก็คือทำให้เราสามารถที่จะซื้อหุ้นได้ถูกกว่าชาวบ้านได้
อืม
แต่ปัญหาคือว่ากว่ามันจะสะท้อนมูลค่าเนี่ยมันใช้เวลา
ค่ะ
นะดังนั้นกว่าคนอื่นจะเห็นค่ากว่าที่จะเข้ามาซื้อหุ้นกับเราเนี่ยต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องอดทนถือนะครับไอ้ส่วนช่วงนี้ผ่านไปได้ก่อน คือหุ้นทุกตัวเนี่ยมันมีจังหวะของมันในการที่จะสะท้อนมูลค่าของมัน
อืม
เร็วช้าไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพื้นฐานด้วยว่าพื้นฐานของมันเนี่ยดีไม่ดีแค่ไหนแล้วก็การเติบโตที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันสตรองมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
บางธุรกิจเนี่ยมันโตแค่ ปี2ปีนี้ปีถัดไปอาจจะการเติบโตไม่ชัดเจนก็ได้ดังนั้นเนี่ยความแตกต่างก็ต่อไปแล้วก็เทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นในผู้บริโภคเนี่ยบางเทรนด์อาจจะเกิดขึ้นได้ยาวนาน
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยก็ทำให้หุ้นน่ะสามารถที่จะขึ้นยาวนานได้ แต่ระหว่างที่ก่อนที่มันจะ สะท้อนมูลค่าเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนหลายคนน่ะอาจจะเป็นผมก็เป็นในอดีตก็คือว่าตอนนี้ก็เป็นอยู่คือว่าหุ้นเนี่ยมันจะไม่ไปไหนมันอึดอัดมาก
อืมเราเหมือนแบบเราอดทนมากเลยว่าแบบจะขึ้นไม่ขึ้นจะขึ้นไม่ขึ้นอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใน แต่ใช่แล้ว ขึ้นไม่ขึ้นไม่เท่าไหร่นะลงด้วย
<laughs>
อย่างช่วงเนี้ยแบบ
ค่ะ
เลือกหุ้นมาดีแล้ว ก็แล้วก็รอไม่ไปไหนทีแถมลงอีกต่างหากก็ทำให้เราอาจจะท้อใจได้
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเช็คเลยเวลาหุ้นลงเนี่ยคือว่าหนึ่งคือเราคิดผิดหรือเปล่า
ค่ะ
เราพยายามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ระหว่างที่เราถือหุ้นเนี่ย มันก็ต้องบริหารจิตใจแล้วก็พยายามไม่ bias ก็คือในการเข้าข้างหุ้นตัวเองจนเกินไปก็คือพยายามหาข้อมูลมา
อืม
support แล้วก็พยายามดูความเสี่ยงเยอะๆจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ลงทุนสายพื้นฐานเนี่ยจะดูข้อมูลหุ้นแต่ละตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็ต้องลองหาความเสี่ยงของหุ้นตัวนั้นแต่ละตัวเข้ามาด้วย
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรที่เป็นที่เราคาดไม่ถึงหรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนว่าในการลงทุนเนี่ยเราลงทุนเพื่ออนาคตอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ย ภาพบางอย่างมันจะยังไม่ชัดเจนมากนัก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องบริหารความเสี่ยงในของหุ้นตอนนั้นด้วยก็คือว่าถึงเราจะหาข้อมูลมารอบด้านแล้วนะ แต่เหตุการณ์บางอย่างอ่ะมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีข่าวของหุ้นตัวหนึ่งเล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
มันก็มี ดังนั้นเนี่ยคือว่าตอนระหว่างเราอดทนรอเนี่ยเราหาข้อมูลไป
ค่ะ
แล้วอดทนรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสะท้อนมูลค่าแต่โดยเงื่อนไขกันว่าเราไม่ควรซื้อหุ้นที่มันราคา over value เกินไป
อืม